โดยกระทรวงสาธารณสุขจัดโครงการฟันเทียมรากฟันเทียมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับให้ผู้ที่สูญเสียฟันทั้งปากได้รับฟันเทียมและรากฟันเทียมนะครับทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น โดยมีเป้าหมายใส่ฟันเทียมให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนกว่า เจ็ดหมื่นสองพัน คนและฝังรากฟันเทียมจำนวน เจ็ดพันสองร้อย คนในระยะเวลา สอง ปีนะครับก็คือปี หกหก ถึงปี หกเจ็ด ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝังรากฟันเทียมซึ่งเป็นที่ยึดเกาะของชุดฟันเทียมเนื่องจากรากฟันเทียมที่มีคุณภาพดีเช่นจากยุโรปนะครับมีอัตราค่าบริการถึงรากละ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทและในเอเชียมีอัตราค่าบริการถึงรากละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาทนะครับซึ่งในส่วนนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขจะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีปัญหาในเรื่องของฟันเทียมและรากฟันเทียมนะครับทั้งนี้พี่น้องประชาชนที่สนใจเข้ารับบริการสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลของรัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่อยู่ใกล้บ้านหรือว่าอยู่ในพื้นที่ของท่านนะครับซึ่งก็จะมีการจัดลำดับคิวนะครับและก็นัดหมายมาดำเนินการทำฟันเทียมหรือรากฟันเทียมนะครับ